ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดโบสถ์นะครับจังหวัดปทุมธานีเป็นวัดของหลวงปู่เทียนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ มหาศาลาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ บริเวณหน้าศาลาเนี่ยก็จะมีรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินตรงหน้ามหาศาลาเนี่ยก็จะมีต้นโพ ต้นใหญ่เลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่โตเป็นทรงที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูในมหาศาลากันว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ รวมถึงในนี้ยังมีพระป้ายสถิตพระวิญญาณด้วยนะฮะ สถาปัตยกรรมก็จะ เหมือนออกจีนๆนะครับ เหมือนที่เราทราบกันดีว่า องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนี่ก็จะมีเชื้อสายจีนนะครับ อ๋อ สำหรับใครที่อยากจะ มาทำบุญนะครับสวดมนต์ไหว้พระก็ เชิญมาที่นี่ได้นะครับ และนี่ก็คือ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็มา จุดธูปตรงหน้า ศาลาได้นะครับแล้วนี่ก็คือพระคาถานะครับบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ซึ่ง ธูปก็จะเป็นสีแดงนะครับ ธูปสีแดง ถัดเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับมีสององค์ด้วยกันนะครับองค์หนึ่งลักษณะนั่งและอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นยืนนะครับถือดาบยืน นะครับ ด้านซ้าย ก็จะเป็น พระที่นั่งจำลองนะครับ ลักษณะเหมือนเป็นมหาจักรพรรดิเลยนะฮะ ส่วน ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็น รูปวาดขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ถ้าเราเดินออกมาด้านนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นที่ที่ สำหรับบูชาพระนะครับ แล้วก็ถวายสังฆทานนะครับ เดี๋ยวเรา จะพาไปอีกด้านหนึ่งด้านฝั่งขวา ตอนนี้เรา ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ไปครับไปดู อีกด้านหนึ่งข้างใน ข้างหลัง นะครับข้างหลังที่ผมเข้าใจได้ก็คือ พระปรางวัด อรุณ นะครับที่อยู่หลังองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็เป็นแบบจำลองนะครับพระปรางวัดอรุณแบบจำลอง สวยงามครับ ค่อนข้างละเอียดนะครับ เข้าไปข้างในอีกนะครับ ก็จะเป็น องค์พระพุทธรูปนะครับ ก็จะเป็นของพระพุทธรูป พระครูบวรธรรมกิจ หลวงปู่เทียนนะครับ ส่วนองค์ด้านบนก็คือ พระพุทธโภคามหาประสิทธิ์ หรือหลวงพ่อมหาลาภนั่นเองนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะก็ขอให้ร่ำให้รวยกัน นะครับ ใครที่มีหนี้มีสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินใครที่คิดจะ ทำมาค้าขายสร้างธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับ ถอยออกมานะครับ ด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่ามีคนเคาะระฆังเบาๆ หนึ่งครั้งนะครับก็คือ ใครที่มาไหว้หลวงพ่อสมปรารถนานั่นเองนะครับก็จะ ตีระฆังเคาะระฆังกัน และจุดที่ท่านเห็นก็คือ หลวงพ่อสมปรารถนานะครับ ก็เดินย้อนออกมานิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ เดี๋ยวจะมาทำบุญบูชาก็ตรงนี้ก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้ได้ทำบุญบูชากันนะครับ ถัดไปก็จะเป็น หลวงพ่อสมปรารถนานะครับ ชื่อที่เรียกขานกันนะครับก็คือเป็นพระพุทธมหาจักรพรรดิหลวงพ่อสมปรารถนา วิหาร400 ปีวัดโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อข้างหลังนะครับถึงจะเป็นวิหารวัดโบสถ์นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะฮะฝนตกนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านดู จากตรงนี้นะครับ นี่ฮะเป็นวิหารวัดโบสถ์400 ปีนะครับ อายุ400 ปีสำหรับใครที่มากราบไหว้ที่วัดนี้แล้วนะครับก็จะได้ ผ้าแดงนะครับผูกเขียนชื่อแล้วก็คำอธิษฐานไปผูกที่วัดนะครับ แต่ที่เห็นก็จะคือเป็นผ้าแดงผูกที่วัดนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ได้ผ้าแดงมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปรับจากหลวงพี่มาแล้วนะฮะ ก็ให้มาเขียนชื่อแล้วก็คำอธิษฐานนะครับเพื่อที่จะไปผูกยังอุโบสถ400 ปีนั่นเองนะครับ
ไปกราบไหว้
เดี๋ยวเราจะมีนางแบบนะฮะเดินไปผูกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถุงที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็ใครจะใส่เงินเข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็มัดติดกับ ผ้าแดงไปด้วยก็ได้นะครับ ไปครับเดินไปผูกกัน ฝนตกนิดหน่อยนะฮะตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ไปลุยกัน ทางเข้าโอ้โหเอาไปดูกันโอ้โหโบสถ์กำลังจะยกเลยนะฮะเนี่ย ยกไปแล้วไม่ใช่จะนะกำลังจะนี่ยกไปแล้วนะครับทางเข้า คิดว่ารูขนาดนี้ผมจะเข้าได้ไหม ไปดูกันนี่นะฮะบางคนก็ ผูกตังไปด้วยนะฮะเอาผ้าแดงผูกตังไปด้วยนะครับนี่ครับ ตังเพียบเลยแล้วก็ผ้าแดงเพียบเลยนะครับ เป็นโบสถ์เก่าอายุ400 ปีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน วับ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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  มาถึงแล้ว โอ้นู่น หลวงพ่อสมหวังนะครับณวัด
สมปรารถนา
โบสถ์หลวงปู่เทียนนั่นเองนะครับ เราจะมัดตรงไหนก็ได้นะครับ คุณแม่มัดให้ดูกันเลยทีเดียวเชียว นี่นะครับ
เราสแกนหน่อยไม่มีแบงค์ติด
ใครที่ไม่มีเป็นเงินก็สแกนได้นะครับ พระพุทธมหาจักรพรรดิหลวงพ่อสมปรารถนา เดิมท่านก็จะอยู่ใน โบสถ์วิหารแบบนี้นะฮะ อยู่ข้างหลังแล้วก็สามารถเข้ามากราบไหว้ได้ แต่ด้วยความที่เก่าแล้วนะครับก็จะ ยก โบสถ์ยกวิหารให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นหีบเงินแบบโบราณนั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังบูรณะปรับปรุงกันอยู่นะครับ ข้างบน เดี๋ยวเราไปดูต่อข้างนอกเป็นยังไงนะครับ อ๋อใครที่จะทำบุญนะฮะ ก็จะมีทั้งอิฐ เขียนชื่อนะครับทำบุญ มีทั้งอิฐทั้งอะไรเอ่ยทำบุญนะครับเพื่อเป็นร่วมกันบูรณะวิหารพระพุทธมหาจักรพรรดินั่นเองนะครับ ถัดไปด้านหลังจะเห็น โบสถ์เก่านะครับโบสถ์เก่า ไปดูกันนะครับไปดูกัน โอ้กำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับ ปึ๊บ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ องค์นี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นยักษ์ สุขภาพดีนะฮะอาละวกยักษ์หรืออาวกยักษ์ผมอ่านไม่ถูกอ่านผิดอ่านถูกยังไงไม่รู้นะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ปุณณกยักษ์โชคลาภมากมีนะครับ นี่ โชคลาภมากมี เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระประธานกัน นะครับไปกราบพระประธานกันด้านใน กราบพระประธานกัน โอ้ สวยสดงดงามครับผม ก็ หลวงพ่อพระประธานนะครับพระพุทธอายุวัฒนมงคล เป็นหลวงพ่ออายุยืน400 ปีนั่นเองนะครับ ครับกราบพระประธานพร้อมกันครับผม ครับภายใน โบสถ์ก็ ตกแต่งได้เรียบง่ายครับ ผนังก็จะเป็นลวดลายไทยนะครับ ก็จะมีภาพอยู่ที่ผนังก็จะเป็นภาพที่ พระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านเสด็จมานะครับ แล้วก็ อีกภาพหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรัชกาลที่10นั่นเองนะครับท่านก็เสด็จมา แล้วก็รูปด้านล่างนะครับก็จะเป็น พระที่หลวงปู่เทียนท่านได้ จัดสร้างขึ้นนะครับ แล้ว ท่านก็จะมีคำสั่งเสียว่า ก่อนเสียท่านสั่งไว้ว่าใครมีของกูเท่ากับเม็ดงาไม่ตายโหง นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นประวัติ ของหลวงปู่เทียนนะครับ ท่านมีอายุได้89 ปี8 เดือน 14 วัน มันมีพรรษาถึง70 พรรษานะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี้ ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนั่นเองนะครับกราบสาธุครับ แล้วก็จะมีรูปด้านหลังของหลวงพ่อเงินก็จะเป็นน่าจะเป็นรูปของหลวงปู่เทียนนะครับ ไปครับไปดูข้างนอกกันต่อ อ๋อด้านหน้านี่ก็จะเป็นที่สำหรับ กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ อ๋อ นี่ครับ สำหรับใครที่ ยังอยู่ที่บ้านนะฮะไม่ได้ไปไหนครับก็มา กราบท้าวเวสสุวรรณคาถามาบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยกันนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับผม และนี่ก็คือคาถา ที่ บูชาท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ เขามีวิธีการ อธิษฐานขอโชคลาภเลยนะครับ บอกว่าถ้า อธิษฐานขอพรโชคลาภสุขภาพก็ผูกที่ตะบองของท่าน ถ้าขอเรื่องการงานก็ผูกที่แขนขวาของท่าน ถ้าผูกเรื่องความรักครอบครัวก็ผูกที่แขนซ้ายของท่าน ถ้าผูกเรื่องขอพรเรื่องการเดินทางการศึกษาก็ผูกที่ขาของท่าน เสร็จแล้วหยิบกระเป๋าสตางค์ด้วยมือซ้ายลอดใต้ตะบองท่านใช้มือขวารับ3รอบนะครับ แล้วจึงมองที่กระจกบอกชื่อเสียงเรียงนาม วันเดือนปีเกิดและสิ่งอธิษฐานขอให้สมปรารถนาโดยเร็ว เดี๋ยวไปดู ท้าวเวสสุวรรณใกล้ๆกันนะครับ องค์นี้ก็คือชื่อว่า โพธิศาสตร์ชนะอุปสรรคนั่นเองนะครับ ส่วนองค์ด้านซ้ายเนี่ย นรสิงห์นะฮะร่ำรวยเงินทองนะครับ และองค์ที่อยู่ตรงกลางก็คือท้าวเวสสุวรรณ นะครับ จตุมหาราชิกานั่นเองนะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าฝนตกนะครับไม่มีแดดนะครับ แล้วก็ ถัดไปด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านขวามือ ก็จะเป็น มณฑปของ หลวงปู่เทียนนะครับ พระครูบวรธรรมกิจ นะครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งและกำลังสร้างอยู่นะครับ น่าจะปรับปรุงนะครับ น่าจะปรับปรุง ภายในมณฑปก็จะมี รูปของหลวงปู่เทียนอยู่ รูปปั้นนะครับรูปปั้นของหลวงปู่เทียนอยู่ ด้านในผมขอกราบด้านนอกแล้วกันนะครับ ถัดไปด้าน ขวามือนิดนึงนะครับ สำหรับ ทุกท่านที่ ก่อนจะไปนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีป้ายที่เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีป้ายคาถาบูชาหลวงปู่เทียนนะครับ แล้วไปด้านขวานิดนึงนะฮะ ก็จะเป็น รูปปั้นของพระเจ้านะครับ วัดเอ๋ยวัดโบสถ์นะมาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับผม และนี่ก็คือ วัดโบสถ์ณจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซ้ายมือที่เห็นเป็นวิหารเนี่ยใครอยากจะบูชา ทำบุญนะครับ บูชาวัตถุมงคลทำบุญก็ขึ้นไปได้นะครับ สำหรับช่อง Ajakoy คิดวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ด้วยบรรยากาศรอบๆขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ